นี่ครับผมตรวจเยี่ยวนะครับสี่คนครับ
ไปไปไปทั้งหมดเลย
ไปดูครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องตรวจใครไปตรวจที่ด่านเลย
อ่ะ
ไปขึ้นรถ
ดูนะครับ
ไม่ต้องไปตรวจ
ไม่มีด่านนะครับ ไม่ตั้งไงเลยดูครับ มีฝั่งนาย
ทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
ดูไม่ยอมให้ผมตรวจเยี่ยวนะครับทิ้งผม
มาไหม
อ่าดู
ไปขึ้นรถไปเลี้ยวซ้ายขึ้นรถขึ้นรถ
อ้าวแล้วผมขึ้นไปไหนเนี่ยครับ
รถยนต์มา
อ่าครับ
ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเยอะที่
ดูครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปรถโรงพักนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ดู
ไม่
เยี่ยวแล้วก็ตรวจดิ
เออดูครับ ดูครับ
หัวหมอเองอ่ะ
มีสองคนนะครับ
ทำอะไรมึงเอาออกมาให้หมดโทรศัพท์อ่ะ
อ้าว
ออกมา
เอาออกมาครับ
ลบออก
เอาปิด
ลบออก
อ้าว